ต่อไปนี้เป็นคำอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรลูก ให้ลูกเป็น Christian ที่เป็นพระพร และได้รับบำเหน็จในสวรรค์ของพระองค์ ขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อวางใจ ถ่อมใจต่อพระเจ้า ขอให้ท่านวางมือที่ใจของท่าน และหลับตา และอธิษฐานตามข้าพเจ้า ด้วยความเชื่อศรัทธา วางใจในพระองค์ ขอให้ท่านจดจ่อบนสวรรค์ และอธิษฐานเชื่อว่าจะได้รับพระพรจากพระองค์ ขอให้ท่านถ่อมใจลง และอธิษฐานด้วยความเชื่อ ด้วยใจจดจ่อตามข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงอวยพระพรแก่ลูกด้วยเถิด ให้ลูกเป็น Christian ที่มีความเชื่อที่มั่นคง และเป็น Christian ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง เป็นคนใหม่ในพระองค์ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ สิ่งเก่าๆต่างๆในชีวิต ที่ขัดขวางพระพรของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระออกไปด้วยเถิด ด้วยไฟของพระเจ้า ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ชำระให้ลูกบริสุทธิ์ และขอพระเจ้าทรงนำงานรับใช้ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด ลูกขอบพระคุณ พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์นำลูก สอนลูก อวยพรชีวิตของลูก และครอบครัวของลูก งานรับใช้ของลูก ให้สำเร็จตามน้ำพระทัย ตามการทรงนำ ของพระองค์ด้วยเถิด สรรเสริญ ขอบพระคุณ ในความรัก อันมั่นคง ของพระองค์ ในความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า สรรเสริญ ขอบพระคุณ ในพระนาม พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ